สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ฝนตกนะคะ ได้ยินเสียงฝนไหมคะ ก็มีมีลมมาบ้างเป็นระยะระยะลมก็แรงอยู่นะ พ่อกับดิ้งก็พากันวิ่งเก็บเสื้อผ้า ไฟดับนะคะ ตอนนี้ไฟดับ พอดีตอนเช้าไป ไปไถสวนปลูกหญ้ามานะ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าฝนมันตกไม่มาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปไถกลับซ้ำอีก ถ้าดินมันนุ่มแล้วก็เดี๋ยวปรับหน้าดินด้วยอะไรด้วย น่าจะหว่านหญ้าได้นะคะ อาจจะต้องชวนพ่อไปซื้อหญ้าหวาน หญ้าหวานหญ้าเนเปีย เอามาเสียบเอามาลงด้วยเหมือนกันแรงขนาดนี้ก็ปลูกได้อยู่นะคะ ปลูกหญ้านะ ปลูกได้อยู่ ตกไปแล้วครั้งหนึ่งหนหนึ่งนะคะ ตอนที่แม่กับพ่อสงพระอยู่นะ ตอนนั้นก็ตกไปประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงได้อยู่ ก็แรงอยู่เหมือนกัน แต่ว่ากักนี้น่าจะแรงกว่า <laughs> เสียงดังกว่าแรงกว่าอยู่ค่ะสังเกตตรงหลังคานะคะ น้ำไหลตรงหลังคาแรงมาก นั่งอยู่ตรงนี้อาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เริ่มแรงกว่าเก่าแล้ว นิ่งผ้าเช็ดตัวที่ตากหน้าบ้านไงลูก ผ้าเช็ดตัวที่ตากหน้าบ้านนิ่ง เปียกก็ยัง แรงขึ้นกว่าเก่าแล้วนะ พรุ่งนี้ตอนเช้านะ ถ้าไม่ไปไถกลับดินก็คงต้องวิ่งไปซื้อ เอ่อ ก้าหญ้าแล้วค่ะ ไอ้ไอ้ต้นท่อนพันธุ์นะคะ ท่อนพันธุ์หญ้าหวาน หญ้าเนเปีย แต่ว่า ไอ้ที่เป็นเม็ดที่เราจะหว่านน่ะ เรามีแล้วนะคะ หญ้ากินนี หญ้าอะไรพวกนั้นน่ะ เราเรามีแล้ว ลงแรงอยู่นะ ลงหนักอยู่นะคะ คลิปนี้ทำทำไว้เท่านี้นะคะ ให้ เอฟ ซี ได้เห็นฝนเริ่มลงแล้วนะ ก็ใกล้เดือนพฤษภาแล้ว เราจะเพาะปลูกอะไร เอาก้ายางลงไปแซม อ่า ไปปลูกที่สวนยางก็คงจะพอได้อยู่ เดี๋ยวแม่ต้องคิดแผนอีกทีแล้ว เป็นเกษตรกรนะ ฝนตกทีไรมันต้องมีงานทำ <laughs> สำหรับคลิปนี้ทำไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ